จุดเน้นที่ 3 โรงเรียนบ้านโพนทอง มุ่งเน้นการจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ ผ่านการส่งเสริม และพัฒนาศักยภาพของนักเรียน ตามแนวคิดพหุปัญญา เพื่อให้แต่ละคนได้แสดงศักยภาพสูงสุด ตามความสามารถของตนเอง กิจกรรมเด่นที่ช่วยเสริมสร้างความเป็นเลิศ ได้แก่ การแข่งขันและเวทีแสดงศักยภาพ สนับสนุนนักเรียนให้เข้าร่วมแข่งขัน เช่น การแข่งขันศิลปหัตถกรรม ครั้งที่ 72 ระดับกลุ่มพัฒนาคุณภาพเมืองทรายขาวผาบิ้ง ชนะเลิศอันดับที่ 1 ทั้งหมด 5 รายการ อีกทั้งยังส่งเสริมความสามารถด้านศิลปะ ดนตรี การแสดง นวัตกรรม และกีฬา โรงเรียนเชื่อว่าทุกคนมีศักยภาพที่แตกต่างกัน เราจึงมุ่งมั่นพัฒนาทักษะที่เหมาะสมกับนักเรียนแต่ละคน เพื่อให้ก้าวสู่ความเป็นเลิศในเส้นทางของตนเอง